สบายดีพี่น้องสบายดีมาแรงนะพี่น้องเบิดสักครู่สักคนจ้า กินข้าวแลงนำกันนะพี่น้อง
อืม
แกงละฮวกแกงเห็ดผึ่งอีกแล้ว ก่อนหวยออกต้องกินละฮวกก่อนจ้ะท่านผู้ชมจ๋า
ใจเลย ซื้อเห็ดมาก็ไปกิน เห็ดขมคือมันเป็นแข็ง เห็ดขม อิ่มไหม
สบายดีพี่น้องนะไหมเห็นหน่อย
สวัสดีปลาดุง
อืม
สบายดีท่านผู้ชม
สวัสดีปลาดุง
อ๋อ ถ้าปวดกับปวด
อิ่มเอาไปล้างเด้อ ปัญญาไปเลย
ไปดีปะลุง
รีบเข้าให้ร้านได้ไหม
เอ้า
จก
นึกไว้ คือภายในตีเซลมันอยู่ในตีแต่ก็มี
นั่งกันเลยครับเออไป
เอี่ยง ต้องลองสกินยังอ้าวน้ำแกงเห็ดบอดีเนาะ เห็ดอะไรบ้างเห็ดปลวก มาเด้อบนเอ๋ย ตีนมันแกงตีนเห็ด
สวัสดีป่าลุง
น้องมดลืมเหรอ
ล้างอาหาร ล้างอาหารมาติ เดี๋ยวเอามาเอา
เออให้เราเคี่ยวก่อน
แต่มอซินนี่จ้ะ
เห็ดละโงกออกสถานให้บ้างทางอื่นบ่
อยากคือเลย
อย่ามานะอย่ามา สบายดีพี่น้อง
อีน้อยบอกกินข้าวกินข้าวในเย็น
ท้อง
อ้าวทอดไข่เนี่ย
เห็นบ่ท้องกดที่ท้อง
เห็น
อยู่ซ้ายเลย
มึงหน่อยเอี่ยงมันกินอ่ะ
มาเนี่ย
โอ้ย
เอี่ยง
เจ้าของเอามาผมให้หมูไปเนี่ย
เอี่ยงหยุด
ไปยาย
มานะแล้วก่อนล้างก่อนพ่อ
เออ ข้างหลัง
เอาคือหนึ่ง
เอี่ยงกินทอดไข่
คุณดูบอกแตงมันยังค่ะ
ดูเจ้ามาคุณขอเอามาเจ้าก็เอาไปเมีย หนักสิบ่
อืม
พี่น้องมากินแกงกันนะพวกเฮ้ย มากินก็ไปกินแกงพวกเด้อ
เห็นแต่3-4 คนกัน เอ็งขออยู่น้อย
เห็นแต่มือเห็นหน้าเจ้า
ไปยังไปยัง
น้ำอยากกินก็เอาไปกินในแพ็ค มันนอนนะ บางมดมันบอกข้างมันขึ้นบอก
ไม่เห็นไหม
น้องลา
อยากมาเปรี้ยว
มือก่อยได้ผู้สามเลยมันวัดจีหาบ่จีหาบ่ มือใจโลใจ มันมันเป็นผักเลย ให้มันนวดแล้ว เห็ดเค็มมาบอก โอ้ยอุ่นก่อนเกม
เห็ดเผิงดำเนี่ย
ไปเห็ดอีมอดตัวมาแกง
โอ้จะพามาชวนไปอ้วนไปหาเฮ็ดว่างั้น คำ ให้ผัวบ่คะ
ร้อยกวดน้ำให้แม่กินหน่อยร้อย กวดน้ำให้แม่กินหน่อย
น้องมดได้เงินไปก็เพิ่นเนาะ
นะครับ
ลูกซี
บ่ได้เอาไปใส่
แล้วตังค์น่ะ พิมพ์ชี้แจงเลยว่าจะไปทำอะไรโอ้ย เพิ่นมาให้บ่ได้ใส่เนาะ
กับกล้วยกับกล้วยกับปาก
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
ยังเกาะ
รถไทยล่ะ
ไปเลย กินอยู่ กินเขาทางงาน
ได้ตังไปไม่เห็นชี้แจงเลยบ่เนาะ
ว่าจะเอาไปทำอะไร
ต้องให้ตั้งโต๊ะบ่ หึ
คือว่าแม่น้องเทนเอาเงินล้านหั่นนะโอ้ย
ที่เพิ่นที่ฝากเงินมาน่ะเพิ่นบ่ได้เดือดร้อน
สบายดีพี่น้อง
ไหนวะ
มา
กินข้าวเมียจ้อย
ถ้าก็ออกกับผ้าเขาเลยจึง
ยังไง
เอา
ได้
ใส่หัว
หวยก็แกงหัวกันแล้วหัว
เพิ่นบ่ได้เรื่องมากแล้วเพิ่นบ่ได้ถามอีกว่า
บ่ได้หลายดอก
โอ้ยเขาต้มมา
นู่นนี่นั่น
ต้มมาเป็นขานี่
ใช่
นี่
หัวต้นน้อยๆบักแทะเอามือน่ะ
ต้มแทนพักบก
มันน่ะแม่บักแทะมันก็แบ่ๆกินค่ะ
จะมาไฟบ่
มาก็หัวหน้า
โอ้ย
กินข้าวเด้อ
ก็พอเสาเดิม
จาง
เป็นแนวใด
อันอื่นมาหากู
เป็นแนวใด
โอ้ย
อืม
ใส่โค้ง เนาะใส่คุ้ม
มาแม่
ใจพุ่งบ่
มึงบ่ได้เจียนใส่ติ
อืม
กูห้องน้ำบากปากยังไงมึงบ่ไทยกู
กูว่าบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดกับรถมันลม
ให้ได้นะ
หลุดมันกำเลี้ยวยากกว่าแม่งหลุดก็แม่ยีเอิญน่ะ
กินข้าวนั่ง
ขนาดกินยัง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 ไปไทยผุดเจอข้าวมือนะ
ไอ้ดีมันกินข้าวแล้วดี
เขาไปยังบ่เป็นกำเดียวให้
ไม่สิจาก
บ่ไล่เอาไปให้สร้างเบิ่ง
แกงเห็ด
บายมันพอเร่งมากพอ มันก็มันหมดท่านมันคุยลงไห้เลย
แกงเห็ดน้องปุยเอามาฝาก
เออ
กันหนึ่ง
น้องปุยเอามาให้
มันสิตายนะรถ
มันก็ขึ้นเบิ่มมาแล้ว
แหละเอาเลย
บากแว้มึงอย่าเล่นน้ำมันมึงอย่าเล่นน้ำมันแพง
มึงจะมาฝากผมบ่
กินข้าวป้า
สบายดีพี่น้องเจะได้มากินข้าวแรกนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสำหรับจะพูดหาที่
พอเรื่อง
เอาหยัง
พี่น้องเอ้ยตกตะเขาแต่กะลี
ละหัวกับน้องมวย
กันกูบ่ไปเวลานี้แล้ว
มาฝาก
หวยไข่
กูบ่มีเวลาไปว่ะ
อีจอยแกงกระดิ่งให้จ้างจาง
เออได้แต่เท่านั้นแล้วเจ้านะ
กับกล้วยกับกล้วยกับปาก
นะ ทำไมใหญ่
เออ
ทำไมใหญ่ดูไม่ใหญ่จะกินอยู่ฉันจะกินจะกิน
เอาไข่นะ
โอ้ใครสิกิน
เป็นขนาด
บ่อยาก
ถ้าเมื่อนะคะอีแม่เป็นคุณจะมีอยู่ เขานอนอย่างนี้เป็นคุณเที่ยวโอ้ยเขาเป็นนางหมดไปพันเขานอน
ง่ายอยู่ห้อง
อย่าเลยดำ
เอาก็กินมาแต่เฮือนแม่อีแม่ ป้าโทษมันยังขนมฮ้อนติอันนี้
อืม
มีแห้ง
กำขาวน้องเยี่ยมมันนั่นก็น้อยหน่อยเนาะ ยันอ้วน ลูกสะใภ้แม่ตาบ่เด้
แต่ว่ามัน
มื้อก็กินจัง
กินกับหู
หุงก็กิน
ทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกเขยบ่
เลขว่าพื้นเลข อีเอี้ยงยังมาทันจากสามอ่านก่อนนะ
อันเดี๋ยวมื้อวานซื่น
โอ้โอ้
ตัวได้อ่าน
6776
อ่านก็อ่านอยู่แต่ฝั่งไทยจ้า บ้านทำบ่มีอ่าน
เฮงๆรวยๆเด้อป้าลุงมื้ออื่นเนาะ
เฮ็ดหยัง
เฮงรวย
ปัง
ฝากเงินมาซื้ออีกทีก็ได้เด้อ
ๆจ้า
เบิดเลย
บ่มีอ่าน
บ่มีอ่านจ้า จ่ายเต็ม
เปิดหน้ามาบ่ได้ ไปหาเห็ดปวก
หึ
น้องปุยนา
อืม
กินนะ
เท่าแม่ว่าอยู่ทางนู้นจ่ายบาทละ70 บาท ทางเฮามัน80เจ๊ดำได้ตัวใดเฮ้ยมื้ออื่นนะเฮ้ย ได้ตัวใด
โอ้ยนอนกันยังบ่ได้พันค่ะ
นอนกันยังธนาพันโอ้ยปานนี้
เอานี่ดอกวะ
แต่หม้ออยู่เฮ้ยนอนก็บ่ได้พัน
เอาบ่นี่
กันแล้ววะ
บ่มีผัวกับบ่ฟันเดี๋ยวเฮ้ย
อืม
ซ่อมซ่อมซ่อม
บ่ผัวน่ะแม่นเรียบร้อยบ่ได้พันยังเลยเฮ้ย
น่ะ
มื้อแรงพันแล้วมาบอกอีกเด้อเฮ้ยเสี่ยว
อืม
เอาตัวใด
ขายกระเทียมกระแกงเฮ็ดเนาะ
โอ้
ไปดีมาโล
จ้า แม่ป้ามาเล่นน้ำอีแม่มื้อนี้
เฮ็ดยำยำ
กระโดดมันมาเล่นน้ำกันเทื่อหนึ่งกลางเว้นบ่มีเวลาไปน้องเกียรติแสดงมัน
มีเวลา
สายหลอก
พี่น้องเลยจังเลยนะ
กลางคืนมาเล่นถ้าแม่นอนหน้าให้กับข้าวให้กับคักเนาะตะกี้นะ
นอน
นั่งเคี่ยวหมากแข่งกันพ่อแม่กับแม่ป้า
เอากระเพาะเขาก็มาแล้ว
เวลายังคุณน่ะทั้งนี้เบิดก็ ขอให้เอื้อยแล้วมาส่งค่ะ
น้องไอ้ยังหน่อยนี่
เงินใดเจดามันบ่เคี่ยวหมากคือแม่ป้ากับอีแม่
ตอนยังมันโดน
เรียกบ่ได้ปูนกับป่า
เออจะให้ดอกอยู่บ้าน อยากกินน้ำปลาดำนะ แม่น้ำลึกบ่
หมดแล้ว
ทอดไข่แกงหัว
เกลือใช้อ้างมาเลย เอาเกลือใส่กับ
น้องมอน้องเงียบแซ่บบ่ลูกหล่ะ
ป้าน้อง
ยังมีน้ำบ่
น้องเยี่ยมที่อยู่พี่เลยบ่ อยากอยู่เยอะ แม่นบ่ มอดเด้
หาเห็ดอยู่เด่น
อยากอยู่น้ำอาอยู่บ่ เออพวกนี้เอ้ยดีคือกันแหละ
มอดมอดบ่ได้ลูกแบ่ได้
นั่น มันมาอยู่กับพี่น้องเอ้ยดำหน้าแหละมันก็เมื่อแหละ
อายุมันน่ะเมื่อ มันกินมาดำหน้าอยู่มัน เกี่ยวเขามาอีกหมู
อืม
กินมาแม่กินมาเล่น เอาบ่อยมาแล้ว
เออเกี่ยวกันแล้วอะไรกับเมื่อวะ อยากมากกับมามาเล่นน้ำอาน้ำอาเป็นยัง
ทานมาบ้านพากันปวกมือ
แกงละฮวกนะ แซ่บเนี่ย
สบายดีว่ากันหยกแทนกันเลยบอกสะนี่มันหยกเยอะ สบายดี อีลอย ห้องเจ้าน่ะอันไปเรียบร้อยแล้วลูกหล่าเด้อ ป้าลุงว่าซื้อก็ จ่ายครึ่งราคาว่าซั่น อีหยังจะได้ค่าขนมอยู่บ่เนาะก็ขอให้มันออกตัวของอีเอียงเนาะพี่น้องจ๋า
ขอให้มันออกต้องอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ปังปังเบิร์สคูสกลป้าลุงอยู่ดีแม่งเบิร์สคูสกลจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เอากินยังไง